มาดูมันกอวอดเพียบเลย อ่ะ เปิดอันนี้ก่อน สวัสดีครับ โมดจาก Korat Betta Farm นะครับ คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้จะมาเพาะปลาอีกนะครับ โดยได้รับคำถามนะครับ มาจากเพื่อนท่านหนึ่ง เดี๋ยว ทิ้งคอมเมนต์ไว้ถ้าไม่ลืม ว่าการเพาะปลาในที่แคบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านเขาไม่มี เป็นเป็นเด็กเนาะ เป็นน้อง เขาไม่มีถังปูนใหญ่ๆนะครับ เพาะในที่แคบ เพาะในขัน จัดบ่อเพาะยังไงนะครับ ก็จริงๆมีใน YouTube เยอะมาก แต่ว่าผมก็อยากจะลองทำแบบของผมเองที่ผมทำแล้วมัน เอ่อ work นะครับ work หมายถึงผม work โอเค นี่ครับ ก็ ผมรู้สึกว่าขันมันเล็กไปนะครับ รู้สึกว่าขันมันเล็กไปก็เลยเอา อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรวะลุง ถังเหรอ
เออ กะมัง
กะละมังเหรอ
กะมังน้อย
กะละมังเล็กๆนะครับ กะละมังอันเท่านี้ นะครับ ให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือลังโฟม นะครับ ลังโฟมส่วนประกอบ ที่ใช้ในลังโฟมนะครับ ทำไมต้องมีหินนะครับ เหตุผลคือเอาไว้ถ่วงเฉยๆ นะ ผมเอามาเพาะนอกบ้าน แล้วก็เพาะใน ถังปูนนี้นะครับ เพาะสองคอก อ่า บอกไว้ก่อน เพาะสองคอกเนี่ย อาจจะรวมหรือไม่รวมก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้เจ้ากองเต้เนี่ย มันให้ลูกสีจัดนะครับ แต่ว่า เอ่อ ที่เคยรัดมันมันให้ลูกแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวประมาณนี้นะครับ ดูก่อน ถ้ามันให้ลูกเยอะแยกบ่อได้ครับ มีพื้นที่ มีรังโฟมเหลือนะครับ ถ้าตัวนี้ มันโต เออมันให้ลูกเยอะนะครับ ก็สามารถเลี้ยงในเนี้ยครับ เลี้ยงในเนี้ยได้เดือนสองเดือนเลยนะครับ ใหญ่นะ รังนี้น่าจะประมาณยี่สิบลิตรนะครับ โอเค ผมใส่สาหร่ายชิ้นเล็กๆไว้หนึ่งอันนะครับ คือถ้าเกิดเพาะที่แคบอ่ะ ก็จะไม่ให้มันมี อะไรมากมายนะครับ ใส่หินไว้เพื่อถ่วงเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ใบหูกวาง อ่า เดี๋ยวเอาตัวเมียลงไปล่อก่อน อืม ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้านะครับ สิบโมงเช้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยปลาตอนประมาณสี่ถึงห้าโมงเย็นนะครับ เอาลงไปทั้งเหลี่ยมอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ใบหูกวาง นี่ ใบหูกวางล้างแล้วนะครับ จะดูยังไงว่าใบหูกวางแห้งไม่แห้ง เดี๋ยวให้ฟังเสียงครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะ แห้งนะ นะครับ ใบหูกวางแห้ง แห้งจัด คือถ้ามันแห้งมากๆเนี่ย มันจะอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ใส่เลยครับ อ่ะถือ โอเคครับ มีนี้มีผู้ช่วยนะครับ แต่ผู้ช่วยไม่อยากออกกล้อง เห็นแค่มือก็พอ เอาก้านไม่ต้องใส่ก้านไปนะ
อืม
นี่ครับ ใส่ไว้แค่นี้ครับ ขยำขยำไว้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวผู้อะครับ มันก็จะ ไปรวบรวม ใบมาทำวอร์ดนะครับ แล้วเราก็สามารถ แอบดูวอร์ดของมันได้ นี่เป็นไงดีไหม ถ้าเกิดเราใส่ คือผมเคยพลาดนะ มันมันก็ไม่พลาดหรอก มันก็ปลาก็โตดีแหละ ผมใส่ไปทางนี้เลย พลูด่างเนี่ย ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ มันก็ก่อวอร์ดใต้ใบพลูด่างสองใบก่อติดกันนะครับ คราวนี้มันก่อพอใบมันใหญ่อะครับ มันก่อมาเยอะ หมายถึงมันหลายๆชั้นหลายชั้นขึ้นมานะครับ แล้วไอ้ชั้นบนๆอะไข่มันฝ่อ ไข่มันเสีย ครับ ก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใช้ก้านมะยม คือต้นมะยมบ้านผมก็มีแหละ แต่ว่าอันนี้อยากใช้ใบหูกวางนะ ถามว่าถังแบบนี้เลี้ยงมันได้นานแค่ไหน ตอนนั้นสิบกว่าวันเนาะ
อืมสิบกว่าวันก็เอาลงบ่อใหญ่
สิบกว่าวันก็ลงบ่อใหญ่ได้นะครับ บางคนบอกสี่วันห้าวันนะครับ ของผมลองประมาณสิบวัน แล้วก็เติมน้ำวันละแก้วครับ วันละแก้ววันละแก้ว ใส่นู้นด้วยดิ
อืม
ใส่ไป นะครับ ก็ พยายามเลียนแบบธรรมชาติมันที่มันเคยอยู่นะครับ บางคน เอ่อไม่ใส่ พวกพืชน้ำตอนเลี้ยงเขานะครับ ก็ เขาอาจจะชินนะครับ ชินแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยผมใส่สาหร่ายไป นิดนึงนะครับ เมื่อกี้ว่าจะใส่ผักเป็ด ใส่ไว้ดีไหม สักหน่อยเนาะ
สักหน่อยก็ได้
คือ อย่างที่เคยเห็นนะครับ เลี้ยงในบ้านผมก็จะใส่ พืชน้ำไว้ให้มัน เนี่ยครับ หนึ่งโหลครับ จะใส่พลูด่างหนึ่ง หนึ่งก้านอย่างนี้ จะใส่ไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะมีที่พักมีอะไรนะครับ ก็ สงสารมันต้องว่ายน้ำตลอดเวลา นี่ อ่ะ โอเค แล้วก็ปกติเราจะปิดกันไว้เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองละ อันนี้ อันนี้ปิดได้ เดี๋ยวนี้จะปิดนะครับ แต่อันเนี้ย เหลี่ยมมันสูงกว่า ดูนะ เหลี่ยมมันสูงกว่า มัน
คุมไปเลย
มันปิดไม่ได้ ผมก็เลยว่าจะทำงี้เลย นี่ครับ คุมเลย นะ เหตุผลที่มาเพาะข้างในนี้เพราะว่านี่แหละครับ แมลงครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ มัน อาจจะมี ศัตรู ปิดมา กลับด้านนั่นแหละ
อืมไม่เห็นไหม
ช่างมันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ย้ำนะครับ ใบหูกวาง ถ้าเวลาจะใส่แล้วไม่อยากให้น้ำมัน เสียนะครับ ให้มันกรอบๆแบบนี้ครับ นะครับ เสียงกรอบๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องแบบนี้นะ แล้วน้ำมันจะไม่ขึ้นฝ้านะครับ เนี่ยกรอบๆงี้ โอเค อันนี้ถ่ายซ่อมครับ เมื่อกี้ลืมนะครับ ลืมใส่น้ำหมักไว้เล็กน้อย นี่น้ำหมักใบหูกวางนะครับ ถ้าใคร ทำไม่เป็น ไม่ต้องทักมาซื้อผมนะครับ ผมทำคลิปไว้ให้ทุกท่านสามารถทำได้เอง โอเค ใส่ไว้นิดนึง โอเคครับ แค่นี้พอครับ คือที่ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวใบหูกวางที่ทิ้งไว้เนี่ย มันก็จะค่อยๆปล่อยสารแทนนินออกมานะครับ อืม ใส่ไว้แค่นี้พอ โอเค ไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งนะครับผม บ่อเพาะ ที่ปิดฝาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาปล่อยตัวเมียกัน อ่ะ เอาฝาออก แล้วมาดูครับ มาดู มาดู มาดูมันก่อวอดเพียบเลย อ่ะ เปิดอันนี้ก่อน นี่ครับ อ่า ก่อนหน้านี้เราจะใช้ขวด ขวด หนึ่งจุดห้า เนาะ ขวด หนึ่งจุดห้า เอามาให้มันผ่านนะครับ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือถ้าเกิด ใช้แบบนี้ เวลาที่เอาตัวเมียออกเนี่ย น้ำมันยุบลงไปเยอะนะครับ อ่ะ ตัวเมียออก มานี่มาลูก ยุงกัดกูอีกแล้ว นี่นะ ไปเลยลูก แล้วก็เนี่ยครับ ตอนเอาเหลี่ยมออกนะครับ น้ำมันยุบเยอะ แล้ววอร์ดมันแตก เห็นไหม วอร์ดมันจะแตก โอเค ไม่เป็นไร พ่อปลามีเวลาอีกทั้งคืนนะครับ ในการก่อวอร์ด มันไม่ก่อแค่นี้ครับ เดี๋ยวมันก็เอาพวกใบมงใบไม้มาติดติดกัน นะครับ อันนี้ มา ใครชอบเด็กดำนะครับ รอได้เลย ตัวเมียนี่ก็ ลอกครึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวผู้ลอกเป็นละอองเลย บอกเลยว่าทีเด็ด อ่า ขึ้นมาแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ แบบนี้นะครับ ปล่อย ปล่อยไว้ก็คือปิดไว้นะ เอ่อ เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะครับ นะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ ไม่ยุ่งกับมันเลยนะครับ ก่อนปิดเดี๋ยว ให้อาหารมันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้อาหารมันก่อนนะครับ ปลามันไม่รัดกันช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางคืนมันก็จะก่อวอร์ดทำวอร์ดนะครับ แล้วก็ คานกันไป แล้วก็ เอ่อ ช่วงประมาณสักสายๆเนาะ
อืม
สายๆบ่ายๆนะครับ มันก็จะ รัดกัน
เริ่มรัดกัน
ครับ เริ่มรัดกันสัก ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมทำงานเลิกสองทุ่ม นะครับ ทำงานเลิกสองทุ่ม ก็กลับมาบ้านก็ค่อยเอาตัวเมียออก เนาะ คราวนี้มีคนถามว่า ถ้ามันได้ไข่น้อยไม่เอาตัวเมียออกได้ไหม เคยปล่อยไว้สามวัน
ยุงกัด เลือดสาด
สดสด เต้นสด ครับ ถามว่าไม่เอาตัวเมียออกได้ไหม ไม่เอาออกได้ครับ เคยปล่อยไว้ แต่ปล่อยไว้ที่กว้างนะ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ มันก็ รัดได้สองรอบนะ คือมันก่อสองบอร์ดแล้วมันก็รัดสองรอบนะครับ แต่ก็ไม่ ไม่ทุกบ่อนะครับ ไม่ทุกบ่อขนาดนั้น เนาะ แล้วก็บ่อนั้นที่เคยลองเนี่ย แม่ปลามันไม่กินไข่ด้วยนะครับ โอเค โหยุงเยอะมากเลยอะเอาเป็นว่า ตัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปตักลายแดงก่อน แล้วก็เอามาให้ปลานะครับ ลายแดงนะครับ ลายแดง ให้ไป ไม่เยอะครับ นิดเดียวพอ เดี๋ยวมันจะกินอิ่มแล้วก็ไม่เอากันนะครับ ทางนี้อีกนิดนึง แค่นี้ครับ ให้แค่นี้พอครับ ถ้ามันขยันมันก็ไม่กินนะครับ ถ้ามันเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวมันก็กิน แล้วก็ผมก็จะปิดไว้แล้วนะ เอาละ วันนี้วันอังคารที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คือวันพุธที่แปดก็จะมาเปิด ดูนะครับ ถ้าเกิดไข่ยังได้ ไม่พอใจก็ปล่อยไว้อีกสักวัน นะครับ ตั้งใจว่า จะเลี้ยงไว้ในที่แคบเนี่ยสักประมาณสิบวัน แล้วก็ปล่อยลงที่กว้างโดย ไม่มี เอ่อ พ่อเลี้ยงนะครับ ก็คือตักปลาตัวผู้ขึ้นด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์จบแล้วเนาะ เนี่ยครับ ปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายใจไม่ออก มันมีช่องอื่นๆให้หายใจอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนใช้เป็นแค่ขันหรือเป็นกล่องโฟม นะ ตรงนี้มีกล่อง ตรงนู้นมีกล่องโฟม ไม่ต้องปิดแบบทึบทั้งหมดนะ แง้มๆไว้นิดนึงพอนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบตัดตัวเมียออกเนาะ เมื่อวานเราทำเพาะที่แคบเอาไว้สองตัว ผมไม่ยุ่งกับมันเลยนะ ปิดไว้อย่างนี้ตลอดเวลา ครับ เอาออก ตักไว้ก่อน อันนี้บอกไฮด้า นะ เห็นไข่ไหม เห็นเนาะโอเค ก็ตัวเมียตัวนี้มัน เป็นปลาเด็กนะครับ ท้องไม่ได้ป่องมาก แต่ก็ ไอ้กองเต้ก็ หมดเหมือนกันนะ หมดอยู่นะ โอเคอ่ะไปลงไปลูก นะ เนี่ยครับเนี่ยครับมันก็จะเอาพวกใบไม้มาก่อวอร์ดกันนะครับ ส่วนอีกบอ โอ้โหอันนี้สิ สองวอร์ดว่ะ ฟอดเลย ตัวเมียจากอ้วนๆนี่ไข่หมดฝักเลยนะเนี่ย โอเค ลูก ยอมให้ช้อนแบบง่ายๆ <laughs> ไม่มีแรงดิ้นแล้ว อืมนี่ตัวผู้เฝ้าอยู่วอร์ดนี้เห็นไข่ละอยู่ใต้ใต้ใบ
อือฮึ
อ่า
โอเค
โอเคครับก็ บ่อนี้เป็น Black Copper Gold นะครับ Black Copper Gold ที่ลอกเป็นเกล็ด star เลยส่วนตัวนี้เป็น multicolor นะครับ เจ้ากองเต้นี่เองเนาะเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้เงี้ยครับสามวันนะครับปล่อยมันไว้สามวัน ไม่ยุ่งกับมันนะครับให้อาหารอย่างเดียวให้ไรแดงอย่างเดียวนะครับ พ่อปลามันจะได้ไม่หิวเนาะ โอเคครับไม่กวนมันละ อืม ปิดไว้เหมือนเดิมด้วย โอเคอันนี้ก็แม่ปลานะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ไทม์ไลน์ ในการ ปล่อยปลานะครับถ้าเกิดเพาะในขันเนาะก็แนะนำว่าสี่วันนะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะวันนี้วันที่หนึ่ง เมื่อวานคือวันที่ศูนย์ใช่ไหมพอวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับพอครบสี่วันนะคุณนับไปเลยครบสี่วันเอาพ่อปลาออกนะครับลูกปลาว่ายขนานน้ำ จากขันนะปล่อยลงที่กว้างได้เลยนะครับการ ประโยชน์ของการเพาะที่แคบก็คือเราจะสามารถเห็นได้ว่าลูกปลามันเยอะมันน้อยแค่ไหนบางคนมีถังหลายไซส์หลายขนาดนะครับก็สามารถเลือก สมมุติลูกปลาคอกนี้แค่ สามสี่ร้อย ตัวเราก็เลือกได้ถูกไซส์นะครับถ้าเกิดลูกปลาคอกหนึ่งรัดกันมามีเป็นพันนะครับเราก็จะได้เลือกใส่ ถังใหญ่ได้นะครับก็เป็นข้อดีของการเพาะที่แคบนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเพาะที่แคบมา หลายทีแล้วแหละเพราะว่าบางตัวมันก็ ให้ไข่ไม่เยอะนะครับก็เลยบางทีรู้สึกว่ามันเปลืองพื้นที่บ่อนะครับก็มีทั้งแบบ บ่อเดิมเนี่ยมี รัดไปแล้วได้ลูกน้อยเอา ลูก จาก บ่อที่เพาะที่แคบเนี่ยมาฝากเลี้ยงก็มีนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามผมจะพยายามไม่ใช่พยายามสิจะทำให้ปลามันคนละสายกันนะครับทำให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้แล้วแต่ความ ความเก๋าของคนแล้วกันนะครับผมก็ยังมือใหม่อยู่เนาะก็ยังไม่กล้าที่จะ เล่นอะไรพิเรนพิเรนนะครับดูแค่ จำนวนลูกปลาเยอะลูกปลาน้อยแค่นั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe สำคัญมากนะกด Subscribe เพราะว่าปลาใกล้ขายได้ละเดี๋ยวจะใช้ YouTube นะครับเป็นช่องทางหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้กด Subscribe ไว้เนี่ยเวลาผมไลฟ์ใน YouTube หรือว่ามีลงขายปลานะครับเพื่อนๆจะ ไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณมากครับ